ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ ສະບາຍດີທຸກຄົນ ອ່າ ຢູ່ສວນຕາມເຄີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ <coughs> ຊ່ວງນີ້ກໍມີແຕ່ຕັດກັບຕັດເນາະ ຕັດຢ່າງດຽວຊ່ວງນີ້ນະ ນະ ຄົນກໍຄົນຂຶ້ນ ມື້ນີ້ກໍພໍສ່ຳນີ້ແລ້ວເນາະ ມື້ນີ້ນະ ຕັດສ່ຳນີ້ນະ ເມື່ອຍແລ້ວ ລູກພີ່ເມື່ອຍ ລູກນ້ອງກໍເມື່ອຍ ເລີກແລ້ວມື້ນີ້ ເອົາຍົກຂຶ້ນ 疲れましたか？
疲れました。
ったか？
กะเพรา
ว่าเป็ดมาหน่อยนั่นน่ะ เป็ดน่ะ
อะไรอะไรอะไร
อืม
สบายดี
แห่คนกันลึงลังลึงลังอย่างนี้เนาะ <laughs> อ้าว ไปกินข้าวปะเนี่ย กินข้าวกินข้าว ตอนนี้ก็หกโมงเจ็ดเจ็ดโมงเช้าแล้วเนาะ มา มาตั้งแต่สามโมงกลางคืน เออเจ๊ เจ๊ มาเอาอัน มีอันไฟกูห้อยโยนมาเด้อห้อยตาลีนะ ปลาหันก็ได้นะ
มันก็ยัน
เอาไว้ไว้ไว้จัดโต๊ะจัดตั้งให้มันไว้เด้อ หิวข้าวแล้วนี่นะ ปลา ไอโอเค
อ้าวทำไมจังเลยอ่ะ
มันคือมันเน้นปานนั้นพุ่นว่าหน่อย มันสุบแน้นพุ่นเด้
หมดแห้งที่มันเลยหมดแห้ง นอนตะแคงก่อน
กำลังจัดโต๊ะจัดตั้งเตรียม กินข้าวนะพี่น้อง เอาเร็ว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  <laughs> หิวได้มือกองหิวได้เนี่ย เอาหยับเขาด้วยตัวปลาน่ะเอาออกนอกก็บ่มีความหมายหยังตัวก็ฮ้อนคือเก่าน่ะ
บ่มีแกล้งหรอก บ่มีแกล้งหรอก
อันนี้ก็กองเขาเขาหน่อย กองเขาเขานั่นน่ะ เอา ไปไปแจ้นั่นพุ่นมึงอ่ะมึงเป็นแจ้มึงได้เนี่ย อืม
ไอ้น้อยจะกินพวกควายบ่อนเปียแล้วของคนเจ้ามา ค่อยงอยกินแล้วกินสิเผ็ดนะ เผ็ดหรอนะจะเฮ็ดนะแก้วนะ
กลายว่า เซียนเฮ็ดเนาะ
อืมให้ไอ้น้อยเปลี่ยน
ต่างครบบ่
บ่เป็นหยังหรอกเนาะ
โอ้โหสิยื่น
พุ่นน่ะอยู่แจ้นั่นเอาไหมพุ่นน่ะ ครบแล้ววะกินข้าวเสมอครบอยู่
คนทอเก่าเนาะ
เออคนเขาเก่า
โอ้ย สั่งตำนี่แหละ
มาเปิดมาบังคลามเขาน่ะ
โอ้ย
อยู่ทางนั้นนี่มึง มาคนนึงอยู่ทางนี้
เดี๋ยว
เออ
เดี๋ยวขอถ่ายรูปหน่อย ใหญ่มากเลยอ่ะไม่เคยเจอนะ
ไอ
ไม่เคยเจอเหรอป๋า
เดี๋ยวเดี๋ยว
อืม
ไม่ให้ถ่ายหรอกป๋า
เดี๋ยวจะจะวางซิจะถ่ายรูปหน่อยโอ้โหมันใหญ่นะป่านนี้มาญี่ปุ่นมึงเจอเนี่ย
ยังอันหนึ่ง
เอากล้องมานั่งก็ได้ทำ
あれ、椅子
อีซื่อ
ああ。
อืม เพิ่มเพราะว่าคือว่านั่นมื้อนี้หั่นน่ะแต่ละมื้อคือว่าครบเนาะ
ถ่ายบทติดเลย
มันเขาโบเอาไปนางแล้วเขาโบซอสไว้คือเก่าเนอะ อันนี้ช่องอ่ะเออเนี่ย
อืม
ไอ้หน่อย เออไอ้หน่อยก็ยังมานั่งเฮียเนาะ
มันสั่งไงทองอยู่
あ、多分大丈夫。あな、食べるな。
เอาเอากินกิน
แต่พักกันมากกันเนาะ
อืม
อันนี้อันนี้บ่แม่นเอา
เข้มบ่จ้อย
แม่นเข้าปานในนี่กระตึบ
พลาม
อืม
แซ่บแซ่บแซ่บ
เข้มบ่
ใส่ปลาร้าบ่ได้ใส่ปลาร้าบ่
บ่กล้าเว้าแล้วเนาะ
ไม่ได้ใส่
ดูใส่ปลาร้า
ก็มึงเฮ็ดอะไรกินเด้อ
มา
いただきます
เขาปั่นกับอีใส่ปลาร้ากับอีโพดไก่
บ่ต้องไข่หมดเลยไข่หมดแล้วเหรอ
ปลาร้าบ่มีมีแต่ปูละละเนี่ยเออบ่แม่นเนาะกุ้ง
พุง เปลี่ยนกัน
เบื่อของตัวเองเหรอกินของอื่นเหรอ
เออเปลี่ยนกับเขากัน เออ
เก็บจิเก็บจิ
ผู้ละสองอันเด้ ดอกนะ โอ้ย กินข้าวก่อนพี่น้องเอ้ยเขาไปกินป่าบ่ล่ะ